สวัสดีครับนักเรียนครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเพิ่มคะแนนเนาะ การเพิ่มคะแนนของคุณครูนะครับ ในช่วงคะแนนสอบปลายภาคที่นักเรียนเนี่ย ได้ ทำเอาไว้เนี่ยมันค่อนข้างไม่ดีมากเลยครับ คะแนนน้อยเนาะนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนเลือก นะครับ ในการทำวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับ วิดีโอแนะนำตัวเองทำยังไงนะครับ ขั้นแรกคือแนะนำชื่อ นามสกุลนะครับบอกประวัติส่วนตัวนะครับแล้วก็ พูดถึงคำนิยามศัพท์เฉพาะนั่นก็คือคณะที่นักเรียนจะเข้านะครับ นักเรียนเข้าเพราะสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็พูดมาเลยนะครับว่ารางรางวัลที่เราได้เรียนออนไลน์เนี่ยเราเรียนออนไลน์เรื่องอะไรบ้างนะครับ พูดมานะครับ มีกี่แผ่นพูดมาให้หมดนะครับ แล้วก็ กิจกรรมที่ภาคภูมิใจนะครับอ่าอย่างเช่น อย่างเช่นที่คุณครูให้นักเรียนไปถ่ายรูปกับอ่าคุณครูเกษียณนะครับ นักเรียนก็เขียนมาเลยว่าถ่ายรูปกับคุณครูเกษียณนะครับ หรือกิจกรรมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์นะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าอ่าเมื่อเมื่อ เมื่อกดหยุดวิดีโอแล้วนักเรียนก็มาที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอของเรานะครับ ในมือถือนะครับ ก็เข้าแอป Canva แล้วก็อัปโหลดวิดีโอนะครับ ก็จะขึ้นวิดีโอที่นักเรียนอัปโหลดนะครับ แล้วนักเรียนก็คลิกมาวาง อ่าเพิ่มหน้าอีกหนึ่งแผ่นนะครับอ่า นะ เพิ่มหน้าอีกหนึ่งแผ่นใน แอป Canva นะครับ ในมือถือของเรานะครับอ่านะครับ คลิกมาปุ๊บมันก็จะอัปโหลดขึ้นมาแผ่นสุดท้ายนะครับ คุณครูก็จะทำการเพิ่มคะแนนให้ในแผ่นสุดท้ายนะครับ อ่าอย่างเช่นเนี่ย ไม่ต้องฟรีไม่ไม่ต้องใช้โปรแล้วนะครับนักเรียนใช้ฟรีนะครับ ก็โพสวิดีโอได้นะครับอ่าอย่างเช่นอย่างคุณครูได้เอา เอ็ม วี เพลงเนี่ยมา ก็ลองมา เล่นดูว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวคุณครูเข้ามาตรวจเองนะครับ
ใจ วันนี้
เนี่ย นะครับ เดี๋ยวครูเข้ามาตรวจเองนะครับ วิธีการส่งงานของคุณครูนะครับอ่า นะครับอ่าเนี่ยสมมติอันเนี้ยงานไฟล์งานของนักเรียนเนี่ยจะต้องมี เนี่ยในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยครับในหนึ่ง portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานที่นักเรียน อ่าตั้งชื่อไว้เนี่ยนะนะครับ อ่าก็เป็นไฟล์เดียวกันทั้งหมดนะครับ อยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ วิธีการตรวจของคุณครูก็คือนักคุณครูก็จะตรวจดูนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยได้ทำจาก Canva หรือเปล่านะครับอ่านะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยคือทำจาก Canva นะครับ คุณครูก็จะเข้ามาคลิกดูว่าตรงไหนทำอะไรไปบ้างนะครับ คุณครูก็จะตรวจนะครับ อย่างเช่นมี feature หลักๆ อย่างเงี้ยคุณครูก็จะตรวจนะครับอืม ส่วนใครที่ทำจากแอป Photoshop อย่างเงี้ยคุณครูก็ไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าคุณครูแนะนำให้ทำใน Canva นะครับอ่านะครับใครที่อ่าเพิ่มรูปมาเดียวๆอย่างเงี้ยไม่มีกรอบแบบเนี้ยคุณครูก็จะไม่ตรวจนะครับคุณครูก็จะให้ไปทำใหม่ นะครับ อ่าเนี่ย ถ้าทำในแอป Canva ก็จะมีคลิกได้หมดนะครับ อ่ะมาถึงขั้นตอนการส่งให้นักเรียนไปที่แชร์นะครับ แล้วก็เลือก เลือกแชร์ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับจำกัดการแชร์ลิงก์อยู่นะครับก็ให้นักเรียนเลือกว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับอ่านะครับ คลิกอันนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งในกลุ่มได้เลย นะครับ นะครับเนี่ยคัดลอกลิงก์แก้ไขได้นะครับอ่าตรงนี้ ทุกคนมีลิงก์แก้ไขได้แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับอ่าอย่างกรณีนักเรียนที่ส่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ถูกนะครับอ่ารบกวนให้ส่งใหม่เดี๋ยวคุณครูจะ อ่า อ่าส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มว่าเริ่มส่งงานนักเรียนก็ส่งงานเข้ามาใหม่ได้นะครับ โอเคเนาะนะครับแล้วก็ มีอีกกรณีหนึ่งคือเข้าไปแกล้ง กลั่นแกล้งงานของเพื่อนอย่างเช่นอ่าไปคลิกงานของเพื่อนดูแล้วก็เข้าไปแกล้งไปลบนู่นลบนี่นะครับคุณครูไม่แนะนำนะครับเพราะคุณครูเข้าไปดูได้ว่าใครแก้ไขตรงไหนอะไรยังไงนะครับ นะครับนักเรียนไม่สามารถแก้แกล้งกันได้เลยนะครับคุณครูเข้าเข้าไปเช็คนะครับถ้าคุณครูทราบว่านักเรียนคนนี้เข้ามาแล้วก็เข้ามาลบงานของเพื่อนนะครับก็คือก็จะให้ติด ติดรอเลยนะครับอ่านะครับอันนี้เป็นกรณี ขั้นรุนแรงนะครับคือแกล้งงานกันแกล้งงานเพื่อนกันนะครับอ่าวิธีการส่งก็คือกดแชร์นะครับ แล้วก็เลือก ทุกคนที่มีลิงก์อ่าแล้วก็มาติ๊กดอกดาวตรงนี้ว่าแก้ไขได้แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ส่งงานให้คุณครูนะครับคุณครูจะ เริ่มให้นักเรียนส่งงานภายในวันนี้จนถึง วันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันที่เท่าไหร่วันจันทร์วันที่ยี่สิบหกนะครับนักเรียนครับอ่าในวันจันทร์เนี่ยนักเรียน ให้นักเรียนส่งภายในวันจันทร์นะครับ ไม่เกิน ไม่เกินกี่โมงดีอ่ะไม่เกิน สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับสิบห้านาฬิกานี่คือบ่ายสามโมงเย็นนะครับอ่านะครับให้ส่งวันที่ยี่สิบหกนะครับภายในวันที่ยี่สิบหกวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหก สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นหลังจากนั้นคะแนนจะลดลงเรื่อยๆนะครับถ้าเกินกำหนดที่ครูตัดเกรดไปแล้วคุณครูจะ deadline ในกลุ่มไลน์นะครับว่าคุณครูได้ตัดเกรดแล้วนะครับอ่านักเรียนก็อ่าจะมาขออนุญาตส่งอย่างนี้อ่าก็คงจะต้อง จะต้องยังไง จะต้องมีคะแนนตั้งหากนะครับ ที่ลดลดบั่นทอนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าหลังจาก สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก นั้นนะครับ จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ในทุกๆหน้าเนี่ยนะครับ คุณครูได้สั่งภายในสัปดาห์ ที่นักเรียนทำอย่างเช่น คุณครูอาจจะให้เป็นการบ้านก็ต้องส่งนะครับอ่ะทีนี้คุณครูจะเอาคะแนนจากไหน มาตรวจบ้าง อย่างเช่น คุณครูก็จะนับจากคะแนนที่นักเรียนส่งไลน์เพิ่มอัลบั้มในกลุ่มนะครับอ่า ตรวจทุกงานนะครับคุณเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจ นะครับ จะเริ่มตรวจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับพอว่างแล้ว เนาะนะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ส่งงานตอนคุณครูโพสต์คำว่าสามารถส่งงานได้เลย นักเรียนก็ส่งงานเข้ามาใหม่นะครับอ่า คุณครูก็จะเข้ามาตรวจนะครับ ในนี้นะครับ ส่วนวิดีโออันนี้จะเป็นการหน้าเพิ่มคะแนนล่าสุดจากที่คะแนนนักเรียนสอบมาได้ไม่ดี ทุกห้องนะครับ คุณครูได้เข้ามาตรวจแล้ว ตรวจข้อสอบเสร็จหมดแล้วนะครับ นะครับ อยากให้เด็กนักเรียนเนี่ย ทำวิดีโอแนะนำ แนะนำแฟ้มสะสมผลงานของตัวเองเนี่ยเข้ามานะครับอ่ะ ส่วนนักเรียนที่เข้าส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้ส่งใหม่ พร้อมกับวิดีโอหน้าสุดท้าย โอเคเนาะนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนักเรียนมากๆเลยสำหรับเทอมนี้ที่นักเรียนได้ตั้งใจเรียนวิชาครูนะครับ ถึงจะเล่นเกมไปบ้างหรืออะไรไปบ้างครูก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะครูใจดีมากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะตรงนี้นะครับ อ่า ไม่มีอะไรทิ้งทิ้งไว้ท้ายเท่านี้นะครับ คุณครูก็จะให้คะแนนสูงสุดนักเรียนเนี่ยดันขึ้นไปเลยนะครับ ทุกๆคนนะครับ ขอให้นักเรียนได้เกรดสี่ทุกๆคนนะครับ โอเคเนาะขอบคุณมากครับนักเรียนครับ สวัสดีครับ